กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็ มาพบกับ ท่านสารวัน มื้อนี้ BOUNTHANH ก็ได้สั่งของมาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ของก็ฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ BOUNTHANH หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เราสั่งมาเป็นอาทิตย์หนึงเนาะทุกคนเนาะ คือว่า มื้อนี้ก็ เป็นมื้อ งาน วันพักเนาะของโรงงานเนาะที่เขาฉลองเฉลิมฉลองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า BOUNTHANH บ่มีเสื้อนุ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้เสื้อหน้าให้เนาะทุกคนเนาะตอนที่เฮาห่มนี่ เดี๋ยวนี้ หน้าให้เนาะทุกคนเนาะก็ ขอบคุณเนาะทั้งนาเนาะทุกคน ขอบคุณนาที่ให้เสื้อ เฮานุ่งเนาะทุกคนเนาะขอบใจเด้อ คือว่าตอนนี้เฮาสิมาแกะกล่องเนาะทุกคนเนาะแกะ นี่เนาะทุกคนเนาะ เฮาสั่งมาเรียบร้อยเนาะขอบใจอีกครั้งเนาะขอบคุณ อีกครั้งเนาะทุก คือว่าตอนนี้เฮาสิมาแกะเนาะทุกคนเนาะนี่ เสื้อเฮามาเบิ่งนำกันเลยทุกคนว่าเสื้อเนาะสิเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ มันสิตรงปกบ่เนาะทุกคนเนาะเฮาบ่เนาะ
แซ่บอยู่น้ำตัวนี้ก็น้ำตัวนึง
นี่ทุกคน ออกมาแล้ว
มักแห้งคือพี่หน้า
คือว่าก็ขอบใจเนาะ ขอบใจนะที่ซื้อ เสื้อให้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาเองบ่ สั่งเสื้อบ่ทันเนาะเสื้อ สั่งมายังบ่ทันฮอดเนาะทุกคนเนาะ ก็มีน้า support หรือว่าเอาให้เนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณครับที่เอาให้เสื้อ นี่เป็นเสื้อที่เฮาสั่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่
เป็นยังท่านสิทาย
สั่งใน TikTok นี่ทุกคน เบอร์หกเบอร์หก บูว่าสิใหญ่หรือน้อยเนาะทุกคนเนาะนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ โคตรเท่โคตรเท่ เฮาสิมาลองนุ่งเนาะทุกคนเนาะ สิฮู้ว่าพอดีหรือบ่พอดีเนาะ
บดบ่ พูด
พอดีปรับเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณ นาอีกครั้งเนาะที่เอาให้ เสื้อนุ่งเนาะในมื้อนี้ในงานมื้อนี้เฉลิมฉลอง ในวัน งานกินเลี้ยงโรงงานเนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณทั้งนาที่เอาให้เนาะ ตั้งแต่ บ่าวท่านมาเนาะทุกคนเนาะ มีแต่นาเอาให้นั่นทุกคน เสือก็ขอบมุขอบคุณเนาะทุกคนเนาะ ที่เบิ่งคลิป BOUNTHANH เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะคลิปนี้ก็สิหมดเพียงเท่านี้ทุกคน นี่เสื้อได้แล้วทุกคน นี่ สั่งมาเรียบร้อยไปสินุ่งงานกินเลี้ยงมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่า มื้อวานนี้เขา มาส่งเนาะแต่ว่า BOUNTHANH เองก็ ทำงานเนาะอยู่ใน โรงงานเนี่ยทุกคน รับบ่ทันเนาะ หลังจากเป็นมื้อนี้เขามาส่งอีกเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้เสื้อมาแล้วทุกคนนี่ ยังอีกประมาณสองหรือสามตัวเนาะทุกคนเนาะที่ ยังบ่ทันมาฮอด บ่ฮู้ว่าสิฮอดมื้อใด ฮอดมื้อใดแล้วสิมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ กราบสบายดีหมดเพียงส่ำนี้เนาะ ปิดคลิป บ๊ายบายทุกคน Let's go.